เพียรหวังเอริกเทนฮากขอขมาโรนัลโด หากผีชวดแชมป์ลีก อ่านพาดหัวข่าวนี้แล้วต้องบอกว่าอีหยังวะ มาอ่านเนื้อข่าวข้างในกันเลยนะครับ เพียร์ส มอร์แกน เซเลบคนดัง หวังว่าเอริกเทนฮากจะออกมาขอโทษคริสเตียโนโรนัลโดหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อาจคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้ ปีศาจแดงประกาศแยกทางกับโรนัลโดนะครับ เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา แข้งวัย สามสิบเจ็ด เนี่ย ทิ้งบอมให้สัมภาษณ์กับมอร์แกน ก่อนเดินทางไปรับใช้ชาติในฟุตบอลโลก ซึ่งนำมาสู่การยกเลิกสัญญาอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ เมื่อถูกถามว่ายูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีขึ้นหรือเปล่า เมื่อโรนัลโดย้ายออกไป มอร์แกนตอบผ่านสื่ออย่างทอล์กสปอร์ตว่า ทำไมคุณไม่ลองกลับมาถามผมอีกครั้งตอน หกโมงครึ่งวันอาทิตย์ล่ะ แล้วดูกันว่ายูไนเต็ดยังจะลำพองแค่ไหน ผมตามดูทุกเกมนะ พวกเขาเอาชนะบางทีม แล้วก็มีการแข่งขันที่ดีกับซิตี้ เราอย่าเพิ่งมาตั้งธงกันตอนนี้ ผมคิดว่าพวกเราจะถล่มพวกเขา พวกเราคืออาร์เซนอลประมาณนั้น ในวันอาทิตย์ แล้วจากนั้นน่ะ ผมจะมาย้ำเตือนอีกครั้งว่าพวกเขาอ่ะได้ปล่อยนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ออกไป เพราะคิดว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยม เดี๋ยวนะ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะถามก็คือ จะมีนักเตะคนไหนในทีมยูไนเต็ดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชุดนี้ที่พอจะยิงประตูได้มากเท่ากับโรนัลโดในฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนี้ มอร์แกนยังหวังว่าจะได้เห็นคำขอโทษจากเอริกเทนฮาก เมื่ออาร์เซนอลทีมโปรดของเขาคว้าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก ขณะที่ยูไนเต็ดทำเช่นนั้นไม่ได้ เมื่อเราคว้าแชมป์ลีก และยูไนเต็ดทำไม่ได้ เพราะพวกเขาปล่อยก็อตออกไป ผมหวังว่าเอริกเทนฮากจะคุกเข่าขอโทษผมรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดที่ดูหมิ่นเขา ปัดโธ่ ก็อตในที่นี้ก็หมายถึงว่าคนที่ดีที่สุดที่สุดแห่งที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โห เพียร์ส มอร์แกน แรงจริงๆ เชื่อว่าเด็กผีทุกคนนะครับ ได้ฟังคำสัมภาษณ์นี้แล้วต้องบอกได้คำเดียวว่าเป็นคำสัมภาษณ์ที่กวนส้นตูดมากจริงๆนะครับ เด็กผีได้ยินอย่างนี้แล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ข่าวสารกระชับฉับไวติดตามไว้นะครับ RiderFootballNews สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ